สวัสดีค่ะน้องม.ปลายทุกคนกลับมาพบกับพี่พี่ลูกตาลวีฟิสิกส์วันนี้พี่จะพาน้องๆไปตะลุยโจทย์ของม .สี่ ในบทการเคลื่อนที่แนวตรง แต่ตรงแบบไม่ธรรมดา เป็นตรงแนวดิ่งแบบตกอิสระ เราไปดูโจทย์กันเลยดีกว่าว่าน่าสนใจแค่ไหน เด็กชายกโยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งจากหน้าผาสูง พบว่าเมื่อก้อนหินเคลื่อนที่ลงมาและอยู่ต่ำกว่าหน้าผาเป็นระยะ h อัตราเร็วของก้อนหินเป็นสองเท่าของอัตราเร็วเมื่อขณะอยู่เหนือหน้าผาเป็นระยะเท่ากัน จงหาว่าก้อนหินเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุดจากหน้าผาเป็นระยะกี่เท่าของ h หากไม่คิดแรงต้านอากาศขั้นแรกเรามาวาดรูปจำลองสถานการณ์ของข้อนี้กันก่อนเลย เขาบอกว่ามีการโยนก้อนหินขึ้นจากหน้าผา มาหน้าผามาจากหน้าผาจำลองนะสูงขึ้นมาจากระดับพื้นดินไม่บอกเหมือนกันว่าสูงแค่ไหนหน้าผาพี่มาแล้ว โยนก้อนหินจากหน้าผา สตาร์ทที่ระดับหน้าผาโยนขึ้นอ่างั้นมีความเร็วต้นค่าค่าหนึ่งละโยนก้อนหินขึ้นก้อนหินก็จะมีความเร็วต้นเป็นค่าค่าหนึ่งโจทย์ก็ไม่บอกอีกว่าเท่าไหร่ บอกว่าโยนขึ้นไปแล้วปล่อยให้มันเคลื่อนที่ลงไปต่ำกว่าหน้าผาเป็นระยะ h อ่ะก้อนหินก็เคลื่อนที่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความเร็วที่ลดน้อยลงจนถึงจุดจุดหนึ่ง ก็คือจุดสูงสุดตรงนี้ก้อนหินก็จะหยุด ถูกไหมก้อนหินเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร็วที่ลดลงเพราะอะไร เพราะความเร่งโน้มถ่วงของโลกหรือค่า G ที่มีทิศทางลงตลอดทำให้การเปลี่ยนแปลงความเร็วต่อหนึ่งหน่วยเวลาเป็นไปในทิศทางที่ลดน้อยลงเพราะค่า G สวนทางกับความเร็วทำให้เดิมทีมีความเร็วต้นเยอะต่อมาก็ช้าลงช้าลงช้าลงจนหยุดขณะใดขณะหนึ่งตรงนี้ หยุดแวบเดียวแค่เสี้ยววินาทีลอยขึ้นฟึบขึ้นมาช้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 าอยู่ แล้วก็ลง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 เข้าใจเนาะโอเค มันก็ปล่อยลงไป ลงไปจนต่ำกว่า ระดับหน้าผาเป็นระยะ h นี่ เขาบอกว่าที่จุดตรงนี้นี่ ก้อนหินเคลื่อนที่ลงมาและอยู่ต่ำกว่าหน้าผาเป็นระยะ h อยู่ต่ำกว่าหน้าผาเป็นระยะ h จุดตรงนี้ละแล้วยังไง จุดตรงนี้ มีอัตราเร็วของก้อนหินเป็นสองเท่าของอัตราเร็วเมื่อ อยู่เหนือหน้าผาเป็นระยะเท่ากัน เอามาเทียบกันกับขณะอยู่เหนือหน้าผาเป็นระยะเท่ากัน เขาบอกว่าอัตราเร็วของก้อนหินจุดแรกนะ เป็นสองเท่าของอัตราเร็วจุดที่สอง อ่ะ งั้นมาสูงขึ้นมาจากหน้าผาเป็นระยะทาง h ที่เท่ากัน อ่ะพี่วาดละสูงขึ้นมาจากระดับหน้าผาเป็นระยะทางที่เท่ากัน เอ้าแล้วอัตราเร็วจุดไหนล่ะนี่ ขณะที่วัตถุอยู่สูงจากหน้าผาเป็นระยะ h มีทั้งขาขึ้นและมีทั้งขาลง แล้วโจทย์บอกตรงไหน มา เพื่อความชัดเจนพี่ขอสมมุติจุดในการพิจารณาการเคลื่อนที่ลักษณะขึ้นแล้วก็ลงดูสิว่าเรามีจุดในการพิจารณากี่จุดอะไรบ้าง แน่นอนจุดเริ่มต้นให้เป็นจุดที่หนึ่งเลย พิจารณาจากตรงเริ่มต้นก็ได้ถูกไหม ขึ้นไปจนถึงจุดที่เขาสนใจจุดแรกไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนโจทย์บอกมาเป็นจุดที่สองที่น้องๆเอาไปใช้ได้ ขึ้นต่อไปอีกขึ้นจนถึงจุดสูงสุดจุดสูงสุดเป็นจุดที่สามที่น้องๆพิจารณาข้อมูลมันได้ด้วยเช่นกันและต่อมาลงมาลงมาลงมาอ่ะบังเอิญตรงนี้โจทย์มีการสนใจระดับสูง h ก็มาสะดุดจุดสีส้มฝั่งนี้ต่อจุดที่สี่ ลงไปอีก จนเท่ากับระดับเริ่มต้นจุดที่ห้าจุดที่ห้านี้อ่าและก็ลงไปอีกจนถึงจุดที่เขาสนใจอีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่หก หรือบางทีเขาต่อลงไปด้านล่างจนถึงจุดที่ตกพื้นดินก็เป็นจุดที่เจ็ดได้เช่นเดียวกันแต่ข้อนี้เขาพูดถึงจุดที่หกว่าต่ำจากหน้าผาลงมาเป็นระยะ h มีอัตราเร็วเป็นสองเท่าของจุดที่สูงขึ้นมาจากหน้าผาเป็นระยะที่เท่ากันแปลว่าอัตราเร็ว วี หก เป็นสองเท่าของ วี สอง และ วี สี่ ไอ้ยา วี หก ลงข้างล่างเป็นสองเท่างั้นพี่กำหนดให้เป็น สอง วี แล้วกันสองเท่าของค่าใดๆในขณะที่สองกับสี่ต้องเป็น หนึ่ง วี แต่สองกับสี่มีจุดแตกต่างกันนิดนึงสองมันเป็นจุดที่ผ่านในขณะที่ขึ้น สี่เป็นจุดที่ผ่านในขณะที่ลงเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ความเร็วของมันจะชี้คนละด้านแต่ขนาด จะเท่ากัน ใครเรียนกับพี่จำได้แน่นอน ที่ระดับความสูงเดียวกัน วัตถุจะมีอัตรา อัตรา อัตราเร็วที่เท่ากัน เทปไม่ได้ติดพี่ย้ำว่าขนาดของมันจะเท่ากัน แต่ความเร็วไม่เท่า ความเร็วไม่เท่า เพราะชี้คนละด้าน โอเค เพราะฉะนั้นถ้าพี่ให้ข้างล่างเป็น สอง วี และข้างล่างมันเป็น สอง เท่าของจุด สอง กับ สี่ นี้ สอง กับ สี่ ก็เป็น หนึ่ง วี ใดๆ หนึ่ง วี ใดๆ อันนี้ขาขึ้นก็ชี้ขึ้น อันนี้ขาลงก็ชี้ลง อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าให้หาว่า จงหาว่าก้อนหินเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุดจากหน้าผาเป็นระยะกี่เท่าของ h สูงสุด สูงสุดจากหน้าผา สูงสุดวัดตรงไหน ก็วัดตรงที่ขึ้นไปได้เยอะที่สุด ตึ้งดึง ระดับสามนี่เอง จากหน้าผาเหรอ อ่ะ อีกข้าง ระดับหน้าผา แปลว่าเขาให้หาระยะตรงนี้จากหนึ่งไปสามตรงนี้ สูงเท่าไหร่ อ้าววะ จากหนึ่งให้มาแล้วท่อนเนี้ยคือ หนึ่ง h แล้วจะให้ถึงสามเรายังขาดท่อนบนถูกไหม งั้นพี่เล็ง พี่เล็งว่าพี่จะหาท่อนบนมาเติม นี่ตรงนี้ พี่ให้เป็นสัญลักษณ์ตัว y ละกัน เห็นไหมโจทย์ต้องการว่า h บวกกับ y ตรงเนี้ยขึ้นไปเนี่ยสูงที่สุดเท่าไหร่ มีค่าเป็นกี่เท่าของ h y บวก h h บวก y อ่า เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา งั้นเรามาพิจารณาแต่ละส่วนก่อน ถ้าพี่อยากได้ตัว y ตัวนี้ มองปรื๊ดหนึ่ง ความเร็วต้น ความเร็วปลาย อ่ะ จุดสูงสุด v เป็นศูนย์ถูกปะ แต่เราติดสัญลักษณ์ตัว v อ่ะ ตัว v เป็นตัวที่เราสมมุติขึ้นมาเอง ต้องไปหาค่า v ก่อน งั้นต้องใช้ข้อมูลส่วนอื่น อะไรที่เรารู้จุดต้นจุดปลาย และก็รู้ค่าระหว่างมัน เราเป็นคนกำหนดว่าเราจะพิจารณาจุดไหนถึงจุดไหนของการเคลื่อนที่ รู้ไหมว่าเราเป็นคนกำหนดเอง ใช่แล้ว ดูนี่ เหลือบมาดูตรงนี้ พี่ไฮไลท์ให้อันใหญ่ๆเลยจากสี่มาหก น้องๆเห็นช่วงการเคลื่อนที่จากสี่มาหกไหม เรามีความเร็วต้น เรามีความเร็วปลาย เรามีระยะกระจัด ใช่ไหม ใช่ไหม ครึ่งหนึ่ง หนึ่ง h ลงมาอีก หนึ่ง h ระยะกระจัดคือ สอง h ลากจากระดับต้นมาระดับปลาย ระยะกระจัดคือ สอง h รู้ตัวแปรครบสามแล้วยังรู้ค่า g อีก เป็นค่าแถมสำหรับการเคลื่อนที่แบบตกอิสระ น้องๆต้องรู้ค่า g โดยอัตโนมัติว่ามีทิศชี้ลงเสมอ ถูกไหม ความเร่งโน้มถ่วงของโลกมีทิศชี้ลงเสมอ ตัวแปรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเรารู้ครบสี่ตัวแปรเราจะสร้างสมการความสัมพันธ์ได้ แล้วเราก็สามารถย้ายข้างหาตัว v แล้วเอาตัว v ไปใช้หาสิ่งที่โจทย์หาได้ มา เรามาเริ่มกัน พิจารณาจากจุดสี่ไปจุดหก สี่ไปหก เรารู้อะไรบ้าง รู้ความเร็วต้น รู้ความเร็วปลาย ความเร็วต้น ความเร็วปลาย รู้ระยะกระจัด รู้ความเร่งโน้มถ่วงของโลก พัวพันกันอยู่สี่ตัวตัวนี้ หาสูตรมาสิ มิสเตอร์สุวัสด์ช่วยน้องได้ หาดูซิไม่มีตัวแปรอะไรที่มาพัวพัน ไม่มีค่าของเวลา ซึ่งก็คือตัว t มิสเตอร์สุวัสด์ตัว t ก็คือสูตรสุดท้ายของเรา สูตรสุดท้ายพิเศษใส่ไข่ น้องๆจำได้เสมอ v กำลังสอง เท่ากับ u กำลังสองบวก สอง จี เอส แต่ตอนนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่ง พี่เตือนรอบที่ร้าน ให้ระวังเรื่องเครื่องหมาย ให้กำหนดทิศหลักก่อน ทิศหลักของเราให้ดูตามทิศของความเร็วต้น อย่าไปยึดติดกับตัวแปร u หรือ v ถ้าจุดที่เราสนใจจุดแรกของการเคลื่อนที่จุดเริ่มต้นของการเคลื่อนที่ ความเร็วนะจุดนั้นคือความเร็วต้น ความเร็วต้นมีขนาดเป็น v โอเค ความเร็วต้นมีทิศชี้ลง ให้สมมุติทิศหลักตามความเร็วต้น เพราะปริมาณส่วนมากของการเคลื่อนที่นั้นๆ จะมีทิศทางไปทางเดียวกันกับความเร็วต้น มันจะได้เป็นบวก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  เวลาเราคำนวณมันจะง่าย เห็นปะความเร็วต้นชี้ลง ทิศหลักเป็นบวกชี้ลง ความเร็วปลายชี้ลง ตัวนี้ก็เป็นบวกเช่นเดียวกัน พี่ใส่สัญลักษณ์ของการเป็นบวกเป็นลบใส่ไปด้วยละกัน อ่า U มันเป็นบวกอยู่แล้ว ความเร็วต้นเป็นบวกอยู่แล้ว ความเร็วปลายตอนนี้เป็นบวก ระยะกระจัดชี้ลงเหมือนกัน ดูลูกศรนะจ๊ะ ชี้ลงเหมือนกัน เป็นบวกเช่นเดียวกัน G อุ้ย G ก็ชี้ลง เสร็จเรา G ก็เป็นบวก งั้นข้อนี้ก็ไม่ห่วงแล้วล่ะ เพราะว่าทุกอันเป็นบวกเป็นบวก เวลาแทนค่าก็จะไม่ยุ่งยาก แต่ระวังดีๆ มันไม่บวกหมดแบบนี้เสมอไป กรณีนี้เป็นบวก โอเค เสร็จเรา v กำลังสอง ความเร็วปลายอยู่ตรงจุดปลาย มีความเร็วเป็น สอง v ต้องยกกำลังสองด้วย เราต้องเอา สอง v ไปยกกำลังสอง นี่คือความเร็วปลาย โอเค ความเร็วต้นล่ะ u ความเร็วต้นคือตัว v แทนค่าไป เป็น v ยกกำลังสอง ไม่งงนะ พี่แทนค่า ความหมายของสูตรเรานี่คือที่ของความเร็วต้น ความเร็วต้นมีขนาดเป็น v ใส่ไปว่าเป็น v แต่ตามสูตรมันยกกำลังสอง เราก็ใส่ยกกำลังสอง บวก สอง จี เอช สอง จี S เราคือ สอง เอช โอเค อ่ะ ตรงนี้ยกกำลังสอง อย่าลืมยกกำลังสองที่สัมประสิทธิ์ เลขสองตัวนี้ยกกำลังสองด้วย ได้เป็น สี่ v กำลังสอง ย้าย v กำลังสองหนึ่งไปลบจะเหลือ สาม v กำลังสองเท่ากับ สี่ จี เอช และเราก็จะได้ v กำลังสองเท่ากับ สี่ส่วนสาม จี เอช ใครอยากได้ v เดียว ถอด square root ไปทั้งสองข้างก็จะได้ หนึ่ง v แต่พี่แอบเห็น แอบเล็งมาแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาใช้แบบยกกำลังสองที่จุดอื่นอีก งั้นขอเก็บไว้ทั้งก้อนแบบนี้ ถ้าอยากได้ v อย่าลืมนะ ถอด square root เอาได้ v เท่ากับ square root สี่ส่วนสาม จี เอช แล้ว v ตัวนี้คือ v อะไร v ที่จุดสี่และเท่ากันกับ v ที่จุดสองอย่างไรเล่า อ่า ถูกไหม v ที่จุดสี่กับ v ที่จุดสองมันเป็นขนาดเดียวกัน นี่ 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 อ่ะ จุ๊บ โอ้โห โอ้โห ละเอียดยิบยุบยิบเลย ไปต่อ เราจะเอา v ตัวนี้ไปใช้เพื่อหาค่าตัว y อย่าลืมวัตถุประสงค์เรา ตัว y ของเราเป็นระยะจากสองไปสาม ถูกไหม หรืออยากจะเอาสามมาสี่ล่ะ y ดูจะยุ่ง เอาสองไปสามดีกว่า โอเคไหม เคลื่อนที่ขึ้นจากสองไปสามจุดสามมีอะไรพิเศษ ที่จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์ รู้โดยอัตโนมัติความเร็วเป็นศูนย์ ตอนนี้เราย้ายมาพิจารณาจากสองไปที่สาม รู้ความเร็วต้น ตรงนี้ รู้ความเร็วปลาย ตรงนี้ รู้ค่า g สามตัวแล้ว อยากหาระยะกระจัดตัวที่สี่ได้แน่นอนไหม เขียนให้ชัดเจน พี่กำลังพิจารณาจากสองไปสาม รู้ความเร็วต้น รู้ความเร็วปลาย รู้ค่า g และก็อยากหาระยะกระจัด อ่ะ สูตร โอ้โห โอ้โห ตัวแปรข้อมูลที่เรามีวนเวียนแบบเดิมเลย สูตรก็ไม่พ้นแบบเดิม v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง จี เอส แล้วไป step ไหนต่อ เครื่องหมายไง ความเร็วต้นชี้ขึ้น งั้นตอนนี้ทิศขึ้น พี่ให้เป็นบวก นี่นะ ความเร็วต้นชี้ขึ้น ทิศขึ้นพี่ให้เป็นบวก ค่า g ค่า g ชี้ลงเสมอ มาแล้ว g ส่วนทางกับทิศหลัก g ต้องติดลบ ใส่ไว้ตรงนี้และใส่ตรงนี้เลย เอาให้ชัวร์ว่าไม่ลืม S ลากจากระดับต้นไปหาปลาย งั้นระยะ y ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นการกระจัดก็จะต้องมีลูกศรด้วย จากสองไปสามชี้ขึ้น ชี้ขึ้น เครื่องหมายเป็นบวก โอเค เป็นบวก อ่ะ ตัวอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ได้เครื่องหมายครบเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นศูนย์ไม่มีเครื่องหมายอยู่แล้ว แทนค่า ปลายจุดปลาย v กำลังสองมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นกำลังสองก็จะได้ศูนย์ u ความเร็วต้น ความเร็วต้นคือจุดสองสัญลักษณ์ความเร็วต้นมีขนาดเป็น v เพราะฉะนั้นก็ใส่ v ยกกำลังสองอีกรอบไม่งงนะพี่แทนค่า อย่ายึดติดกับตัวแปร ความเร็วต้นคือความเร็วณจุดต้นที่เรากำลังพิจารณา ความเร็วปลายคือความเร็วณจุดปลายที่เรากำลังพิจารณา โอเค ไปต่อ เครื่องหมายลบ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้พี่ขอใส่เป็นลบเลย ลบมาข้างหน้านี่เลยจะได้ไม่ลืม สอง G S เปลี่ยนเป็นตัว y เนาะ สัญลักษณ์เป็นตัว y ลบ สอง gy ย้ายฝั่งจะได้เป็นบวก สอง gy เท่ากับ v กำลังสอง v นี่ v ตรงไหน อุ้ย v สีชมพูนี่นะ คือ v ตัวนี้นี่เอง ถูกไหม v ที่จุดสองก็คือ v ตัวสีชมพู ยกกำลังสองรอให้แล้วได้สี่ส่วนสาม g h G ตัด G สองตัดสี่ได้สองได้ y แล้วค่ะ y คือสองส่วนสาม h y ไม่มีคำตอบ ยังยังยังเราอยากหา h บวก y ตอนนี้เราแค่ได้ y เราต้องได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปบวก หนึ่ง h ด้วย เขาบอกว่าก้อนหินเคลื่อนที่ขึ้นไปได้สูงสุดจากหน้าผา เป็นเท่าไหร่ สูงสุดจากหน้าผา เพราะฉะนั้น สูงสุดจากหน้าผา เท่ากับ h บวกกับสองส่วนสาม h หนึ่ง h บวกสองส่วนสามได้เป็นห้าส่วนสาม h ติ๊งดิง ได้แล้วค่ะ ตอบว่ากี่เท่าของระยะ h จ๊ะ เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์เลยห้าส่วนสามเท่า สูงขึ้นไปเศษห้าส่วนสามเท่า ตอบแล้วข้อสี่
Ultimate Physics New Version เรียบเรียงและบันทึกการสอนใหม่ทั้งหมด เนื้อหาครบ เข้ม กระชับ เน้นทุกจุดสำคัญ ครอบคลุมตามหลักสูตรฉบับปรับปรุงใหม่ สสวท อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด และตะลุยทุกแนวโจทย์หลากหลาย สมัครวันนี้ รับฟรี สิทธิ์ทดลองสอบ วี พี Test for ที แคท หกหก สมัครเลยที่ we by the brain dot com และที่ V ทุกสาขา